สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ตัดคนที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตไปบ้าง อืม อันนี้น่าสนใจเนาะ ลองทบทวนดูว่าใครบ้างที่มีแต่สร้างความเดือดร้อน รำคาญใจให้เราตลอดเวลา ถ้าเอาตัวออกห่างได้จากชีวิตก็น่าจะดีขึ้นไม่น้อยนะคะ ก็คือเอาตัวเราออกไปจากคนเนี้ย หรือแฟนที่คบกันไปยิ่งพากันดำดิ่งลงเหว ก็ลองห่างกันสักพัก แล้วก็ดูว่ามีเวลาทบทวนความสัมพันธ์ดีกว่าไหม อย่าให้มันดำดิ่งลงไปเลย เสียเวลาเสียความรู้สึกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก women m thai team dot com
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด